ชงอย่างเข้มข้นเลย ชั้น23ค่ะ ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
นะครับผมแลกให้
ใส่ขวดใหญ่แล้วกิน กินยาก
ขอบคุณครับ พอมากินต้องหันหน้าหันมาพี่สิ
ขนาดเวลาพี่กินพี่ยังหันหน้าเข้าปากเขาเลย
พี่เป็นผู้ชายนะ
ทุกคนเหมือนกันไหมอ่ะผู้หญิงผู้ชายก็น่าจะคนเหมือนกันนะ
อุ้ยเกือบไป ทำแล้วครับ ขอบคุณครับ
อย่างเข้มข้นอ่ะ
เยี่ยมเลยหนู
กาแฟซองอ่ะกินแล้วก็แบบตาแข็ง แข็งแต่ตานะ
อย่างอื่นไม่แข็ง อย่างอื่นก็แข็งแข็งตอนตาย <laughs> แข็งตอนหาชีวิตใหม่
อุ้ยเอาแก้วมาใส่อีก
นั่นไงพี่ใส่แล้วเพื่อน
มาเอาอีก
นะ ก็พอดีแล้วคนละครึ่งไง
ครึ่งตรงไหนก่อนเอามา
โอ้ มา รวมพลัง
พี่จะได้ขยัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพี่จะเดิน
พี่จะได้วิ่งมอส
พี่จะได้เดินมอส
นั่นแหละมันจะได้วิ่งไง
ในบริษัทซากิโนมิยะ
ครับผม
ใช้คำว่าเดินไม่ได้พี่ต้องวิ่งเอา วิ่งมอส
ถ่ายภาพครับ ซากิ24นะครับ
วังวิน
ขอบคุณครับ ซากิโนมิยะ
ดีใจพี่เล้งเอ้ยหนูอะ
ว่า
ได้ออเดอร์อย่างเงี้ยมีคนสั่ง สะสมไงวันที่15เนี่ย
ดีแล้ว ได้เท่าไหร่พัน15นะ
วันที่15จะได้อยู่1,000 กว่าบาท
ก็ยังดีอ่ะ
เครื่องนี้นะเครื่องนั้นไม่รู้มันไม่รู้ทีเครื่องนี้รู้แล้ว
ของแฟนหนูแม่แฟนหนูว่าไงฮะเนี่ย
คือคุยกันแล้วเขาก็เลยว่าหนูบอกเขาว่าต่อไปนี้ถ้าเงินพวกนี้มันได้นะ เขาก็หนูก็เลยบอกหนูไม่ขอตังค์เขาใช้แล้ว
เหรอ
ใช่
ดีดีอย่างนั้นนะ
เขาก็เลยบอกทำไมดีจังเลย
IPTCL ครับ
ไม่ต้องให้หนูเลยหนูว่า ถ้าหนูมีเงินหนูก็ไม่ขอ เงินอันเนี้ยเขาที่ใช้บัญชีเขาเขาก็จะเอาให้หมด
อืม
เขาไม่เอาเพราะเขาบอกว่าหนูเป็นคนทำ
ขอบคุณครับ
แล้วพี่เล้งเมื่อเช้าให้เฉยมันบ่น